ไขข้อข้องใจอาหารแมวทำไมต้องเขียวแดง มาเราจะพาไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้าวัตถุดิบหลักในการทำอาหารแมวนั่นก็คือข้าวโพดโปรตีนจากเนื้อสัตว์และวิตามินแร่ธาตุต่างๆมาบดกันให้ละเอียดคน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 กันอ่อนออกมาเป็นผงแบบนี้
วัด นำ
จากนั้นก็เข้าสู่เครื่องโม่ให้ละเอียดอีกหนึ่งทีนะจ๊ะนี่โม่กันอย่างนี้เลยนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ที่เปิดให้ดูด้วยดิโอ้ยเลอะซึ่งก่อนที่จะขึ้นรูปนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกบดให้ละเอียดเป็นผงให้ละเอียดแบบนี้เลยนะก็เข้าสู่การเสริมวิตามินต่างๆ
กันไปหมดเลยนี่
เสริมสีผสมอาหารและผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันไล่ตั้งแต่บนยันล่างจนออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็เข้าสู่แม่พิมพ์นะจ๊ะทั้งหมดก็เข้าสู่การขึ้นรูปแล้วก็จนออกมาเป็นเม็ดนั่นแหละจ้ะทำทีละสีนะจ๊ะเขียวรอบหนึ่งแดงรอบหนึ่งนะจ๊ะนี่หน้าตามันก็จะออกมาอย่างนี้ไม่ได้แข็งนะมันก็นุ่มๆนิ่มๆนี่ฉันก็ลองกินไปหนึ่งทีเอ้ยมันก็อร่อยเหมือนกันนี่หว่าเอาจริงๆทั้งสองสีเนี่ยก็เหมือนกันหมดนั่นแหละแค่เป็นสีแดงกับสีเขียวเอาใจทาสแมวเท่านั้นนะแล้วก็สีแดงเนี่ยก็คือมันก็เป็นสัญลักษณ์แทนเนื้อสัตว์สีเขียวแทนผักซึ่งแมวเนี่ยก็จะเห็นสีแดงกับสีเขียวเป็นสีเทาเข้มกับเทาอ่อนเท่านั้นเองที่เห็นอยู่นี่ก็คือการเคลือบกลิ่นและรสชาติเข้าไปเพื่อให้มีความเย้ายวนและน่ากินมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้าการตรวจสอบคุณภาพนั้นก็มีการตรวจความชื้นตรวจสารอาหารแล้วก็มีการเทียบสีนู่นนี่นั่นเรื่องรสชาติและความเค็มก็เป็นไปตามข้อกำหนดของกรมปศุสัตว์อย่างนี้ก็มีการตรวจสารอาหารด้วยนะนี่ตามนี้เลยนี่และหลังจากนั้นนี่ก็หลังจากเคลือบเสร็จแล้วก็มีการอบความร้อนแล้วก็มีการเขย่ารองฝุ่นออกสีแดงก็เดินไปทางหนึ่งสีเขียวก็เดินไปทางหนึ่งจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มาบรรจบกันจนหน้าตาก็เป็นที่คุ้นเคยกันแบบนี้ละจ้าอาหารแมวเขียวแดงนะจ้าถามว่าอาหารแมวเขียวแดงอันตรายไหมก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนั่นเองจ้าเอาจริงๆมันก็ยังมีดีเยอะแยะมากมายนะจ้าผู้บริโภคก็เลยสังเกตนิดนึงนั่นเองจ้ะก็อย่างเช่นตัวนี้ก็ของ
ฮะ ซึ่ง ค่ะ
Catty Cat เนี่ยแหละจ้ะฉันก็เลยไปดูโรงงานมาแล้วซึ่งมันก็เป็นเขียวแดงที่เราคุ้นเนื้อคุ้นตากันดีนั่นแหละเช่นอันนี้ก็เป็นถุงสิบกิโลกรัมที่ชั่งแล้วก็ยังไงก็ต้องเกินสิบกิโลกรัมแน่นอนเพราะเขาเผื่อไว้ก่อนมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มีความเป็นไปได้นั่นก็คือเพิ่มความสนใจให้กับแมวนั่นเองจ้ะเพราะแมวบางตัวอาจจะเบื่ออาหารเบื่อง่ายมีหลายสีหลายรสก็ช่วยกระตุ้นให้มันอยากกินนั่นเองแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคจะเลือกนั่นเองจ้าและนี่คือเรื่องราวของอาหารแมวเขียวแดงนะจ๊ะสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า
และ ยัง แต่